เคยรู้สึกไหมคะว่าร่างกายเรามันทำงานเชื่อมโยงกัน ในแบบที่แบบน่าประหลาดใจมากๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการเคลื่อนไหวของตัวเองไปเลยก็ได้ค่ะ จะเป็นยังไง ถ้าเราบอกว่าความลับของการจัดท่าพิลาทิสให้สมบูรณ์แบบเนี่ย มันมีคำตอบซ่อนอยู่ในกลไกการวิ่งของม้า
ฟังดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่า แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มันพิเศษมากจริงๆ เพราะมันมาจากบทสัมภาษณ์ของกันดัว ซึ่ง เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนนะครับ แต่เป็นม้าที่มาให้มุมมองที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับชีวกลศาสตร์ที่น่าทึ่งที่ทั้งคนแล้วก็ม้ามีร่วมกัน
ใช่เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจว่ากระดูกเชิงกรานที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงมันเท่าไหร่ มันส่งผลต่อความมั่นคง พลังแล้วก็ความสมดุลในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง ไม่ว่าเราจะมีสองขาหรือว่าจะมีสี่ขาก็ตาม ซึ่งกันดัวเริ่มต้นได้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่ากระดูกเชิงกรานไม่ใช่แค่โครงกระดูกชิ้นหนึ่งนะ แต่มันคือจุดยึดเหนี่ยว เป็นศูนย์ถ่วง แล้วก็เป็นบานพับที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน
ใช่ครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากพอพูดว่ามันคือบานพับ เราจะนึกออกทันทีเลยว่าถ้าบานพับมันติดขัด หรือว่าเบี้ยวไปนิดเดียว ทุกอย่างก็จะรวนไปหมดเลย และนี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่กระดูกเชิงกรานมันวางตัวผิดตำแหน่งไปนะ มันจะสร้าง เขาเรียกว่าเป็น domino effect ไปทั่วร่างกายเลยครับ ในคนเราเนี่ยอาการปวดหลังล่างเรื้อรัง หมอนรองกระดูกถูกกดทับ หรือแม้กระทั่ง หายใจได้ไม่เต็มปอด หลายครั้งเลยต้นตอมาจากตรงนี้แหละครับ
อ๋อ คือมันไม่ได้จบแค่ตรงที่ปวดอย่างเดียว แต่ร่างกายส่วนอื่นต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อชดเชยสิ่งที่ขาดไป แล้วในม้าล่ะคะ ผลกระทบมันชัดเจนขนาดไหน
ในม้าจะเห็นภาพชัดมากๆเลยครับ พลังขับเคลื่อนหลักของม้าเนี่ยมาจากขาหลัง ถ้ากระดูกเชิงกรานซึ่งเป็นตัวส่งผ่านพลังงานมันติดขัด พลังนั้นก็จะส่งไปไม่ถึงส่วนหน้าของลำตัว ผลก็คือม้าจะสูญเสียแรงส่ง ต้องหันไปใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่ทำงานหนักเกินจำเป็น เพื่อดึงตัวเองไปข้างหน้าแทน ซึ่งมันก็ทำให้เหนื่อยเร็ว เคลื่อนไหวได้ไม่สง่างาม สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือม้า การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็เหมือนกับการเจอต้นตอของปัญหาจริง ๆ ทำให้เราไม่ต้องไปแก้ที่ปลายเหตุอีกต่อไป
พอพูดถึงการแก้ปัญหาการฟูโดก็เชื่อมโยงไปถึงหลักการของพิลาทิสเลย ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงที่น่าทึ่งมากๆ โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งที่เรียกว่า กระดูกเชิงกรานเป็นกลาง หรือ neutral pelvis คำนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
Neutral pelvis คือตำแหน่งในอุดมคติเลยครับ เป็นจุดที่สมดุลที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ คือตำแหน่งที่ส่วนโค้งตามธรรมชาติของกระดูกสันหลังเรายังอยู่ ไม่ได้แอนหลังมากไป หรือไม่ได้งอหลังจนแบนราบเกินไป พอเราอยู่ในตำแหน่งนี้ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวชั้นลึกๆของเรา
ที่อยู่ข้างในสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างตัว transverse abdominis ที่มันรัดรอบเอวเราไว้เหมือนเข็มขัดจากข้างใน หรือกล้ามเนื้อ obliques ด้านข้างลำตัว มันจะทำงานได้พอดีพอดีเลย ไม่ต้องเกร็งจนเกินไป
โอเค พอจะนึกภาพออกสำหรับคน แต่ในม้านี่สิคะ มันจะดูออกได้ยังไงว่าเชิงกรานของมันเป็นกลางอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในม้าเราจะดูที่แนวเส้นหลังของมันครับ จากสะโพกมาถึงช่วงหลัง ต้องเป็นแนวที่สอดคล้องกันอย่างราบรื่น ไม่ใช่หลังแอ่นเป็นท้องกระทะ หรือโก่งขึ้นมาเป็นโค้ก ซึ่งเป้าหมายเดียวกันเป๊ะเลย คือเพื่อให้การส่งพลังงานจากขาหลังที่ส่งพลังไปข้างหน้าเนี่ย เป็นไปอย่างลื่นไหลที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะว่า neutral คือเป้าหมายสูงสุด แต่เอาตามตรงมันฟังดูเป็นท่าที่รักษายากมากเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกาย หรืออาจจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ มีตัวช่วยหรือว่าท่าที่ง่ายกว่านั้นไหมคะ
มีแน่นอนครับ และนี่คือจุดที่พิลาทิสฉลาดมาก ๆ ในแหล่งข้อมูลพูดถึงอีกตำแหน่งหนึ่งที่เรียกว่า imprint ซึ่งมันไม่ใช่ท่าที่ผิดนะครับ แต่มันคือเครื่องมือช่วยเหลือเรา มันคือการปรับตำแหน่งโดยเอียงกระดูกเชิงกรานไปด้านหลังเล็กน้อย เพื่อให้แผ่นหลังส่วนล่างของเราเนี่ยแนบกับพื้นมากขึ้นนิดหน่อย การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างที่อาจจะตึงอยู่ด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นบันไดขั้นแรกเพื่อสร้างความแข็งแรงอย่างปลอดภัย ก่อนจะไปถึงท่า neutral ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผมเห็นเรื่องนี้ตลอดเวลาที่สอนพิลาทิสเลย หลายคนพยายามจะหาท่า neutral ให้เจอ แล้วก็รู้สึกท้อใจ แต่พอเราบอกว่าให้ลองใช้ท่า imprint ก่อน ไม่ใช่เพราะทำผิดนะ แต่เพื่อเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคง จะเห็นเลยว่าสีหน้าเขาผ่อนคลายลงทันที ซึ่งแกนโดก็ชี้ให้เห็นว่าม้าก็ทำคล้ายๆกันครับ เวลาที่มันเจ็บปวดหรืออ่อนแอ ร่างกายมันจะปรับเข้าสู่ตำแหน่งที่ปลอดภัยกว่า เพื่อลดภาระ คล้ายกับท่า imprint ของเรานั่นแหละ โดยเป้าหมายสุดท้ายของทั้งคู่ก็คือการค่อยๆ ฟื้นฟูตัวเองกลับไปสู่ตำแหน่ง neutral ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด
เดี๋ยวนะคะ เราคุยกันเรื่องกระดูก กล้ามเนื้อ การจัดท่าทางมาตลอด แต่กันโดหยิบอีกเรื่องขึ้นมาที่คาดไม่ถึงเลย คือเรื่องการหายใจ คือมันเกี่ยวอะไรกับการที่กระดูกเชิงกรานจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงด้วยล่ะคะ
ตอนแรกก็อาจจะฟังดูไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่มันเชื่อมกันโดยตรงแบบแยกไม่ออกเลย ในพิลาทิส โดยเฉพาะของสถาบัน Stott Pilates เนี่ย จะมีหลักการสำคัญมากข้อหนึ่งเรียกว่า การหายใจ 3 มิติ หรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ posterior lateral thoracic breathing
การหายใจสามมิติ ฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะ มันทำงานยังไงคะ
จริงๆ แล้วง่ายกว่าที่คิดครับ ปกติเวลาเราหายใจเข้าลึกๆ ท้องเราจะป่องออกมาข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่ในการหายใจแบบนี้เราจะพยายามให้ซี่โครงขยายตัวออกไปด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังด้วย ลองนึกภาพเหมือนเราสูดอากาศเข้าไปเติมเต็มรอบๆลำตัว ไม่ใช่แค่ด้านหน้าอย่างเดียว
ว้าว
กลไกที่น่าทึ่งของมันคือ เมื่อเราหายใจแบบนี้ กล้ามเนื้อหน้าท้องชั้นที่ลึกที่สุดที่ชื่อ transverse abdominis มันจะถูกกระตุ้นให้ทำงานโดยอัตโนมัติเลยครับ
แค่เปลี่ยนวิธีหายใจเนี่ยนะ หมายความว่าลมหายใจของเราอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดหลังได้เลยเหรอคะ ไม่เคยเชื่อมโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันมาก่อนเลยจริง ๆ
เป็นไปได้เลยครับ เพราะพอกล้ามเนื้อ transverse abdominis ทำงาน มันจะทำหน้าที่เหมือนเข็มขัดพยุงหลังจากข้างใน ช่วยสร้างความมั่นคงให้กระดูกสันหลัง ลดแรงกดที่หลังส่วนล่าง แล้วก็พยุงอุ้งเชิงกรานไปในตัว และที่น่าทึ่งคือ แกนโดบอกว่าม้าก็ใช้หลักการเดียวกัน ทุกลมหายใจเข้าของม้าที่สุขภาพดี ซี่โครงมันต้องขยายออก กระบังลมต้องเป็นอิสระ และทั้งหมดต้องสอดประสานไปกับจังหวะการก้าวของมัน
ถ้าอย่างนั้นมันก็คือวงจรที่ส่งเสริมกันไปมาเลยสิคะ ถ้ากระดูกเชิงกรานเราติดขัด การหายใจก็ติดขัดไปด้วย แต่ถ้าเราหายใจได้ดีและเป็นอิสระ มันก็จะช่วยส่งเสริมให้ร่างกายเรากลับมาอยู่ในตำแหน่งที่สมดุลได้ง่ายขึ้น เป็นวงจรแห่งความสมดุลจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ
แกนดัวยังใช้คำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากเลยค่ะ เขาบอกว่ากระดูกเชิงกรานของม้าทำหน้าที่เหมือนหางเสือของเรือเลย ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นคำเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ เพราะกระดูกเชิงกรานในม้าทำหน้าที่ทุกอย่างที่หางเสือทำเลย คือเป็นตัวกำหนดทิศทาง ควบคุมจังหวะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ดูดซับแรงกระแทกจากการเคลื่อนไหว แกนดูยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ 2 อย่าง คือตอนที่ม้าวิ่งควบหรือแกลลอป กระดูกเชิงกรานของมันจะแกว่งไกวไปมาอย่างนุ่มนวลเหมือนเปลที่ยืดหยุ่น เพื่อส่งและรับพลังงาน
แล้วอีกอย่างล่ะคะ
อีกอย่างคือตอนที่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางครับ ช่วงก่อนกระโดด กระดูกเชิงกรานจะปิด เพื่อรวบรวมพลังงานจากขาหลัง แล้วพออยู่กลางอากาศมันจะเปิดออก เพื่อยืดลำตัวให้พ้นสิ่งกีดขวาง มันทำงานเหมือนหีบเพลงเลยครับ
โอ้โห แสดงว่าความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างอิสระของกระดูกเชิงกรานนี่คือหัวใจสำคัญเลย เขาแยกความแตกต่างระหว่างม้าที่เชิงกรานติดแข็งกับผ่อนคลายไว้อย่างไรบ้างคะ
เขาอธิบายว่า ม้าที่กระดูกเชิงกรานติดแข็ง จะเคลื่อนไหวเหมือนหุ่นยนต์ แข็งทื่อ ไม่สง่างาม ในขณะที่ม้าที่กระดูกเชิงกรานผ่อนคลาย จะเคลื่อนไหวได้พริ้วไหวเหมือนสายน้ำแต่คำว่าผ่อนคลายในที่นี้ต้องระวังสักหน่อยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าปล่อยให้หย่อนยานไร้การควบคุม แต่มันเป็นสภาวะที่เรียกว่าการคลายตัวอย่างมีพลัง หรือในภาษาฝรั่งเศสคือ relâchement tonique ซึ่งหมายถึงกล้ามเนื้อไม่ได้เกร็งตึง แต่ยังคงทำงานเพื่อพยุงโครงสร้างไว้อยู่ตลอดเวลา โดยมีกล้ามเนื้อชั้นลึกเป็นตัวสนับสนุนหลักครับ
ถ้ากระดูกเชิงกรานมันละเอียดอ่อนและสำคัญขนาดนี้ แสดงว่าตำแหน่งของนักขี่ที่อยู่บนหลังม้าก็ต้องส่งผลกระทบโดยตรงเลยใช่ไหมคะ เหมือนมีศูนย์ถ่วงสองอันที่พยายามจะซิงค์กัน
กระทบโดยตรงและรุนแรงมากครับ
การดูอธิบายเรื่องนี้ได้เจ็บปวดแต่เห็นภาพมาก เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักขี่เอนตัวไปข้างหน้า หรือโยกเชิงกรานไปข้างหน้า น้ำหนักทั้งหมดจะไปกดทับที่หัวไหล่ของม้าทำให้ม้าต้องรับภาระหนักเกินไป ในทางกลับกัน ถ้านักขี่ทิ้งน้ำหนักไปข้างหลัง ก็จะไปขัดจังหวะการก้าวของขาหลังทำให้ม้าเสียสมดุล
แล้วจุดที่สมดุลที่ทั้งสองฝ่ายจะเคลื่อนไหวไปด้วยกันอย่างกลมกลืนคือตรงไหนคะ
คือจุดที่กระดูกเชิงกรานของนักขี่ หายใจไปพร้อมกับกระดูกเชิงกรานของม้าครับ เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน สอดรับกันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เมื่อนั้นม้าจะรู้สึกมั่นใจ ปลอดภัย แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพการเคลื่อนไหวที่สง่างามออกมาได้อย่างเต็มที่
ในแหล่งข้อมูลมีคำเตือนที่สำคัญมากจากแกนดัวเกี่ยวกับม้าที่หลังอ่อนแอ ซึ่งฟังดูน่ากังวลมากเลยค่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เขาเน้นย้ำเลยว่า ม้าที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและหลังอ่อนแอ จะไม่สามารถทำในสิ่งที่คล้ายกับท่า imprint ของมนุษย์ได้เลย
หมายความว่ายังไงคะ คือมันไม่สามารถเกร็งกล้ามเนื้อท้องเพื่อพยุงหลังตัวเองได้หรอ
ใช่ครับ มันไม่มีกำลังพอที่จะทำแบบนั้น ผลที่ตามมาคือ หลังของมันจะแอ่นลงอย่างเห็นได้ชัด หรือที่เรียกว่า lordosis ซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้ม้าอย่างมาก ลองนึกภาพว่าไม่มีกล้ามเนื้อหลังและท้องคอยทำหน้าที่เป็นสะพานที่แข็งแรงเชื่อมระหว่างขาหลังกับลำตัว น้ำหนักทั้งหมดทั้งของตัวม้าเองและของนักขี่จะกดทับลงบนแนวกระดูกสันหลังโดยตรง
พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากที่เคยเห็นม้าบางตัวไม่ให้ความร่วมมือแล้วคิดว่ามันดื้อ จริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังเจ็บปวดอยู่ก็ได้
ใช่เลยครับ และเกนดัวย้ำว่านี่ไม่ใช่เพราะม้านิสัยไม่ดี แต่เป็นเพราะความอ่อนแอทางกายภาพ พวกมันแค่ทำในสิ่งที่ถูกสั่งการไม่ได้ เพราะว่ามันเจ็บ สิ่งที่ม้าเหล่านี้ต้องการ ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นโปรแกรมการฟื้นฟูที่ถูกต้องและค่อยเป็นค่อยไป เพื่อสร้างความแข็งแรงจากข้างในครับ
นี่เป็นทฤษฎีที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ จะเริ่มรับรู้และสัมผัสถึงการทำงานของกระดูกเชิงกรานของตัวเองได้ยังไงบ้าง มีแบบฝึกหัดง่าย ๆ ที่เราสามารถลองทำได้เลยไหมคะ
มีแน่นอนครับ กันดัวแนะนำแบบฝึกหัดพื้นฐานเพื่อสร้างการรับรู้ของร่างกายหรือ proprioception ซึ่งง่ายและปลอดภัยมาก ท่าแรกเรียกว่า pelvic rocking หรือการโยกกระดูกเชิงกรานครับ แค่นอนหงายชันเข่า แล้วลองสลับระหว่างการแอ่นหลังล่างให้มีช่องว่างใต้หลังเล็กน้อย กับการกดหลังล่างให้ติดพื้นเบาๆทำช้าๆ เพื่อให้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเชิงกราน
อ๋อ เหมือนเป็นการปลุกให้สมองเรารับรู้ว่าส่วนนี้ของร่างกายขยับได้นะ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกท่าคือ leg slides หรือการเหยียดขาทีละข้างครับ ท่านี้นอนท่าเดิม แต่เป้าหมายคือการเหยียดขาออกไปตรงๆทีละข้าง โดยที่กระดูกเชิงกรานของเราต้องนิ่งสนิทอยู่ในตำแหน่ง neutral ไม่บิดหรือเอียงตามขาที่เหยียดออกไปเลย ท่านี้จะท้าทายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้ทำงานเพื่อรักษาความมั่นคงครับ
ส่วนการฝึกยกขาที่ดูเหมือนง่ายๆ จริง ๆ แล้วก็มีรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะเลย แกนดัวอธิบายเป็นลำดับขั้นไว้อย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาแบ่งเป็นขั้นๆ เหมือนการเดินทางเพื่อค้นพบตัวเองเลย ขั้นที่ 1 เป็นเหมือนการทดสอบครับ นอนหงายชันเข่า แล้วลองยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างช้าๆ โดยที่กระดูกเชิงกรานต้องไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันบังคับให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อท้องชั้นลึก หรือ transverse abdominis เพื่อตรึงเชิงกรานให้นิ่ง ถ้าเชิงกรานขยับแสดงว่าเรายังใช้กล้ามเนื้ออื่นชดเชยอยู่
พอทำขั้นแรกได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือยกขาสลับกัน
ถูกต้องครับ ขั้นที่ 2 คือการต่อยอด ยกขาสลับกันทีละข้างอย่างต่อเนื่อง โดยที่หลังส่วนล่างยังคงนิ่ง ไม่แอ่นขึ้นมาจากพื้น ส่วนขั้นสูงคือ การพยายามยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาพร้อมกัน แต่การดูให้ข้อควรระวังสำคัญไว้ว่า ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าหลังเริ่มแอ่น ไม่สามารถรักษาตำแหน่ง neutral ได้ ให้เปลี่ยนไปใช้ตำแหน่ง imprint ทันที เพื่อสร้างความแข็งแรงอย่างปลอดภัย
เป็นการย้ำอีกครั้งว่าการใช้ท่า imprint ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดในการสร้างแกนกลางลำตัวที่แข็งแรง
แน่นอนครับ มันคือเส้นทางสู่ความแข็งแกร่ง ไม่ใช่ทางลัด ทั้งม้าและมนุษย์ต่างก็รู้ดีว่า การจะสร้างศูนย์กลางที่มั่นคงได้นั้น ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ
แหล่งข้อมูลยังเจาะลึกลงไปถึงกายวิภาคเปรียบเทียบกล้ามเนื้อหลังของคนกับไม้ด้วย ซึ่งน่าทึ่งมากที่โครงสร้างของเรากับสัตว์สี่ขาจะคล้ายกันได้ขนาดนี้
มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ แต่แทนที่เราจะมาไล่ชื่อกล้ามเนื้อเป็นภาษาละตินที่จำยากๆนะครับ ให้ลองนึกภาพกล้ามเนื้อหลังของเรากับม้า เป็นเหมือนหัวหอมที่มีหลาย ๆ ชั้นซ้อนกันดีกว่า เพราะโครงสร้างมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ทั้งคู่เลย
อธิบายแบบเป็นชั้นๆ อย่างนั้นเหรอคะ น่าสนใจดี
ใช่ครับ ชั้นที่อยู่ลึกที่สุดติดกระดูกสันหลังเลย เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเล็ก ๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนเสาค้ำยันขนาดจิ๋ว คอยสร้างความมั่นคงให้กระดูกสันหลังแต่ละข้อ นี่คือรากฐานของความแข็งแรงทั้งหมด ถัดออกมาที่ชั้นกลางจะเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจ และเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของซี่โครง ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องการหายใจสามมิติที่เราคุยกันไป
แล้วชั้นนอกสุดล่ะคะ ที่เราพอจะมองเห็นหรือจับได้
ชั้นนอกสุดคือกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างกล้ามเนื้อบ่า trapezius และกล้ามเนื้อปีก latissimus dorsi ซึ่งทั้งคนและม้ามีเหมือนกันเลย กล้ามเนื้อพวกนี้ทำหน้าที่สร้างพลังในการเคลื่อนไหวใหญ่ ๆ อย่างในม้าเนี่ย กล้ามเนื้อปีกนี่สำคัญมากในการสร้างแรงส่งให้ขาหน้าตอนวิ่งหรือกระโดด สิ่งที่ทั้งหมดนี้บอกเราก็คือ การจะสร้างแผ่นหลังที่แข็งแรงได้ ไม่ว่าของคนหรือม้า เราต้องเคารพโครงสร้างตามลำดับชั้นนี้ จะข้ามไปสร้างแต่กล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ ต้องเริ่มจากแกนกลางชั้นลึก และต้องมีการหายใจที่ถูกต้องเป็นพื้นฐานเสมอ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการคุยกันในวันนี้คือ กระดูกเชิงกรานไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่เป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันจริง ๆ ตั้งแต่ตำแหน่งนิวทรัลที่เป็นรากฐานของความมั่นคง ไปจนถึงความสัมพันธ์กับการหายใจ และการทำงานร่วมกันอย่างละเอียดอ่อนระหว่างนักขี่กับม้า มันเป็นภาพที่เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ใช่ครับ และผมอยากจะขอปิดท้ายด้วยคำพูดของแกนดัว ที่สรุปทุกอย่างได้อย่างงดงามและกินใจมาก เขาบอกว่า กระดูกเชิงกรานไม่ใช่กระดูกที่อยู่นิ่ง ๆ แต่มันคือเปลที่มีชีวิต มันเต้นรำ มันรับฟัง และมันนำทาง
เป็นคำพูดที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ และมันทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปคิดต่อ นอกเหนือไปจากเรื่องท่าทางทางกายภาพแล้ว ศูนย์กลางที่แท้จริงในชีวิตของเรานั้นอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วการหายใจ ความมั่นคง และการเคลื่อนไหวของเราในแต่ละวัน มันกำลังสะท้อนสภาวะภายในของศูนย์กลางนั้นอย่างไรบ้าง